สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าจุดหกสอง จุด บวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหกศูนย์ จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ธนาคาร ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ค้าปลีก ไอ ซี ที และก็กลุ่มขนส่ง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ DELTA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาสสี่ ปี หกห้า นั้นน่าจะทรงตัวได้ Q on Q ส่วนในปีหน้าทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าผลประกอบการจะเติบโตได้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ทางด้านของ LPN วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นได้แรงหนุนหลังจากประกาศผลประกอบการไตรมาสสาม ปี หกห้า ซึ่งกำไรนั้นโตแรงเกือบ แปด เท่าตัวเลยทีเดียว ทางด้านของศุภาลัย วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าผลประกอบการในไตรมาสสาม ปี หกห้า นี้ก็จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ส่วนไตรมาสสี่ ปี หกห้า ก็คาดว่าผลประกอบการจะยังคงดีต่อเนื่อง แล้วก็จะมีการเปิดตัว สิบเอ็ด โครงการใหม่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นไตรมาสที่เปิดตัวโครงการใหม่มากที่สุดในปีนี้ของศุภาลัย ทางด้านของ Noble วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็ออกมาระบุในส่วนของยอด Presale ใน เก้า เดือนปีนี้โตถึงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของ ซี เอช จี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารก็มีการระบุว่าเตรียมที่จะรับรู้รายได้วัคซีนโควิดในไตรมาสสี่ ปี หกห้า นี้ ซึ่งก็คาดว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้ตามเป้าที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ทางด้านของ เค ดับเบิลยู ไอ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นแรงซื้อที่มาจากการเก็งกำไรหลังจากที่หุ้นนั้นหลุด cash balance ในวันแรก ทางด้านของ วี เอ็น จี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าผลประกอบการในช่วงของครึ่งปีหลังนี้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ได้รับอานิสงส์มาจากเงินบาทที่อ่อนค่า รวมทั้งยอดขายที่เติบโตกันขึ้นมา ทางด้านของ Stark วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นได้ออกมาชี้แจงในกรณีขายหุ้น พี พี อีกทั้งมีการยืนยันว่าการซื้อธุรกิจ Leoni ในยุโรปนั้น ไม่น่าจะมีปัญหาเนื่องจากว่าจะไม่กระทบกับรายได้ที่เป็นรายได้ในระยะยาวแต่อย่างใด ทางด้านของ ที อี จี เอช วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรง สิบสามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลการดำเนินงานในปีนี้นั้นจะเติบโตได้อย่างโดดเด่นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ได้อานิสงส์มาจากราคายางแล้วก็ราคาปาล์มที่มีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมา ส่วนทางด้านของ ที เอฟ เอ็ม วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นได้แรงหนุนจากผลประกอบการไตรมาสสามปีหกห้าที่กำไรนั้นเติบโตไปกว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q และก็ดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ เดมโก้ ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คาดว่าได้รับแรงกดดันมาจากข่าวข่าวที่ทางด้านของกกพนั้นสั่งให้หยุดเดินเครื่องกังหันลมผลิตไฟฟ้าวัตแบกวินที่กังหันลมนั้นมีการหักล้มลงมา ซึ่งในภายหลังทางด้านของผู้บริหารเดมโก้ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้รับงานก่อสร้างที่ติดตั้งกังหันลมแต่อย่างใด แต่ว่าราคาหุ้นนั้นก็ยังถูกขายกันออกมา ทางด้านของ ที เอฟ จี ราคาหุ้นติดลบไป หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงปรับลดลงอย่างต่อเนื่องจากวานนี้ ซึ่งก็ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของความกังวลต้นทุนที่อาจจะมีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมา แม้ว่าทางด้านของรัสเซียนั้นจะมีการให้ทางด้านของยูเครนนั้นส่งออกธัญพืชได้แล้วก็ตาม ทางด้านของ เอ เจ วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากเมื่อวานนี้ราคาหุ้นปรับขึ้นไปได้แรง เช่นเดียวกับทางด้านของ พี ดี เจ วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ราคาก็มีการปรับตัวกันขึ้นไปแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ